มมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กะฐินัง อัตถะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐิน กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ และบานหน้าต่างอุโบสถ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ และบานหน้าต่างอุโบสถ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ถวายด้วยครับ
แกะออก
ก็ได้เลยนะ สูงอยู่ สูงแน่อยู่ อ๋อ ถวาย
นั่งอยู่ซื่อซะก่อน สิเอาปโลก เอาไปปู
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮาบ่ทันได้ถวาย บ่แม่นว่าเฮาว่าคนถวาย บ่ทันได้ถวาย เฮาบ่ทันได้ถวาย เฮาว่าคนถวาย ถวายบ่ถึงส่วนตัวนี่ก่อน
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณชาญชัย โขมจิต และครอบครัว พร้อมด้วยชาวบ้านกุดสมบูรณ์ ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด ขอจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอธิการเฉลียว ปิยสีโล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินรักษาหน้าที่ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในระหว่างท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้พันธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด สาธุ
สาธุ
เจ้าภาพหลัก พระเยซูครับ วันนี้อาจจะถวาย แล้วเอามาแก้มันเลย แก้มันเลย แก้ ปัจจัย ปัจจัยที่ว่าครับ ต้นเงิน เอาต้นเงินมาถวาย ต้นเงินมาถวาย มาตามลำดับ อันดับแรก พ่อใหญ่ชาญชัย เอาต้นเงินมาถวาย ใส่ต้นเงินเจ้า ต้นกฐิน ถวายเลย ปัจจัย มาถวายแล้วเนาะ แล้วผู้ใดก็มา